เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมาพูดคุยกันซึ่งในคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีการป้องกันรักษาเส้นเลือดขอดเราลองมาดูกันนะครับว่าเขามีวิธีการป้องกันรักษาอย่างไรบ้างนะครับสำหรับการวินิจฉัยโรคหลอดเลือดดำขอดในเบื้องต้นเริ่มจากการดูและการคลำนะครับเพื่อประมาณและวัดขนาดของหลอดเลือดดำขอดการขยายตัวเองของหลอดเลือดขนาดเล็กที่อยู่ภายใต้ผิวหนังซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางน้อยกว่าหนึ่งมิลลิเมตรเรียกภาวะนี้ว่าหลอดเลือดฝอยพองนะครับกรณีที่หลอดเลือดเนี่ยมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตรซึ่งขยายตัวในชั้นใต้ผิวหนังและไม่สามารถคลำได้ เรียกภาวะนี้ว่าหลอดเลือดดำลายตาข่ายนะครับเมื่อหลอดเลือดดำขยายมากขึ้นจนคลำได้ซึ่งอยู่ในชั้นใต้ผิวหนังโดยทั่วไปมักจะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่าสามมิลลิเมตรเราจะเรียกภาวะนี้ว่าหลอดเลือดดำขอด โดยแพทย์จะตรวจดูว่ามีอาการบวมผิวหนังมีสีคล้ำขึ้นมีแผลหรือไม่ซึ่งการมีแผลและการอักเสบของผิวหนังจะช่วยในการจัดแบ่งประเภทและระยะของโรคนะครับแพทย์จะตรวจเพิ่มเติมด้วยเครื่องมือต่างๆเพื่อบอกตำแหน่งทางกายวิภาคตรวจสอบว่าปัญหาอยู่ที่หลอดเลือดดำผิวหลอดเลือดดำเชื่อมโยงหรือหลอดเลือดดำลึก และเพื่อตรวจว่าหลอดเลือดดำขอดเกิดจากภาวะการไหลย้อนกลับของเลือดดำหรือเป็นการอุดกั้นของหลอดเลือดดำทั้งสองอย่างรวมกันนะครับเพิ่มขึ้นของหลอดเลือดขอดบริเวณขาและข้อเท้าจะนำไปสู่การอักเสบติดเชื้อการมีเลือดออกการเปลี่ยนแปลงของผิวหนังและการเกิดแผลหลอดเลือดดำซึ่งรักษาหายยากการรักษานะครับการรักษาเนี่ยผู้ป่วยหลอดเลือดดำขอดมีเป้าหมายอยู่สองอย่างก็คือเพื่อรักษาอาการที่เกิดจากการไหลย้อนกลับของหลอดเลือดเช่นอาการหนักปวดและบวมที่ขาและเพื่อรักษาหลอดเลือดขอดให้น้อยลง หนึ่ง การรักษาโดยวิธีใส่ถุงน่องที่มีแรงกดไล่ระดับเพื่อช่วยลดอาการที่เกิดจากการไหลย้อนกลับของหลอดเลือดดำป้องกันไม่ให้เกิดการอักเสบและป้องกันการเพิ่มขึ้นของหลอดเลือดดำขอดนอกจากนี้ยังใช้ในการป้องกันการเกิดลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำลึก ผู้ป่วยส่วนมากที่มาพบแพทย์ด้วยหลอดเลือดขอดอาจไม่จำเป็นที่จะต้องรักษาโดยการผ่าตัดโดยอาการจะดีขึ้นหลังจากการรักษาด้วยการใส่ถุงน่องที่มีแรงกดไล่ระดับรัดที่ขาเวลาเดินหรือยืนและให้ยกขาสูงกว่าลำตัวเวลานั่งหรือนอนนอกจากนี้เนี่ยในผู้ป่วยที่มีอาการจากหลอดเลือดขอดรุนแรง หรือมีภาวะแทรกซ้อนจากหลอดเลือดขอด จึงควรรักษาโดยการฉีดสารก่อกระด้าง การรักษาโดยการจำกัดหรือทำให้ตันจากภายในหลอดเลือดดำและการผ่าตัด สอง การรักษาโดยการผ่าตัดเป็นวิธีที่ถูกยอมรับว่าได้ผลและมีประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีหลอดเลือดดำขนาดใหญ่ มีภาวะเสื่อมและเกิดภาวะแทรกซ้อนของหลอดเลือดดำ การผ่าตัดประกอบด้วยการผูกบริเวณแขนงต่างๆของหลอดเลือดดำและการดึงหลอดเลือดออก ปัจจุบันมีวิธีการผ่าตัดใหม่ๆ ได้แก่การผูกหลอดเลือดดำ หลอดเลือดดำ perforator หรือหลอดเลือดดำเชื่อมโยงโดยใช้กล้อง การใช้เลเซอร์ หรือคลื่นความถี่เข้าไปในท่อหลอดเลือดเพื่อรักษาการผ่าตัดดึงหลอดเลือดดำขอดออกโดยใช้เข็มและตะขอเกี่ยว ผลของการรักษาในผู้ป่วยที่ไม่ได้ดึงหลอดเลือดที่โป่งบริเวณต้นขาออก โอกาสกลับมาเป็นใหม่ของหลอดเลือดขอดพบได้ประมาณร้อยละ สิบถึงยี่สิบห้า แต่ถ้าดึงหลอดเลือดดำที่ต้นขาออก โอกาสกลับมาใหม่ของหลอดเลือดขอดพบประมาณเพียงร้อยละ ห้าถึงสิบห้า สาเหตุส่วนใหญ่ของการกลับมาเป็นซ้ำก็คือการผ่าตัดครั้งแรกไม่ครบถ้วนเหมาะสมนะครับ สาม การรักษาโรคหลอดเลือดดำขอดโดยวิธีทำให้ตันจากด้านใน โดยอาจใช้เลเซอร์คลื่นเสียง หรือฉีดยาผ่านสายสวน กาว ทำโดยการเจาะผ่านผิวหนัง หรือเปิดแผลเล็กๆ เพื่อนำเครื่องมือเข้าไปทำให้หลอดเลือดอุดตันจากด้านใน โดยไม่ได้นำหลอดเลือดออกมา วิธีนี้มีความเจ็บปวดน้อยกว่าการผ่าตัด ประสิทธิภาพในระยะยาวไม่มีความแตกต่างจากการผ่าตัดมากนักนะครับ วิธีที่สี่ การรักษาหลอดเลือดขอดโดยใช้สารก่อกระด้าง เป็นวิธีการรักษาที่มีความยุ่งยากน้อย ปลอดภัยและได้ผลการรักษาที่ดี โดยเฉพาะในหลอดเลือดดำขอดบริเวณผิวที่มีขนาดเล็ก การรักษาทำได้โดยฉีดน้ำเกลือความเข้มข้นสูง หรือสารเคมีเข้าไปทำลายชั้นเยื่อบุโพรงของหลอดเลือดขอด ห้า การรักษาโดยใช้ยา ยาที่ใช้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ช่วยให้หลอดเลือดดำทำงานดีขึ้น สามารถลดอาการบวม อาการเมื่อยล้าบริเวณขา มีผลข้างเคียงน้อย อาจจะช่วยให้แผลที่เกิดจากหลอดเลือดดำหายเร็วขึ้นนะครับ วิธีการป้องกันเนี่ย หนึ่ง จะต้องออกกำลังกายเป็นประจำ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและการหมุนเวียนของเลือด สอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อหลอดเลือด เพื่อให้การทำงานของหลอดเลือดสมดุล ทำให้หลอดเลือดคลายตัว อาหารที่ควรรับประทานนะครับ ก็คือผักผลไม้ อาหารเสริมที่อาจพิจารณารับประทานก็คือวิตามินซี วิตามินอี รวมถึงวิตามินบี กรดอะมิโน เช่น แอลอาร์จินิน สมุนไพรต่างๆ เช่น แปะก๊วย โสม น้ำมันปลา รวมถึงน้ำมันพริมโรส สาม ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ สี่ ไม่สูบบุหรี่ และเลิกสูบบุหรี่ ห้า ถ้าเป็นโรคประจำตัว เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง หรือมีไขมันในเลือดสูง ควรได้รับการรักษาให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ หก หลีกเลี่ยงการยืนหรือนั่งนานๆ เมื่อต้องยืนหรือนั่งนานๆเนี่ย ควรพักปรับเปลี่ยนอิริยาบถ เมื่อต้องนั่งควรนั่งยกขาสูง โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่มีการอักเสบของหลอดเลือดนะครับ ครับ และนี่ก็คือในเรื่องของ วิธีการรักษานะครับ และก็ป้องกันการเป็นหลอดเลือดขอดนั่นเองนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร สำหรับท่านที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสาร หรืออยากจะเรียนรู้กับเราในคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ